ฟังมุมมองภาคเอกชนกันหน่อยค่ะต่อการส่งออกของบ้านเราครึ่งปีหลังคือครึ่งปีแรกเราขยายตัวได้ดีร้อยละ 15 แต่ครึ่งปีหลังมีโอกาสทรุดตัวอย่างหนักเอกชนมองอย่างไรนะคะทั้งมุมมองของความเปราะบางของเศรษฐกิจการดำเนินนโยบายเรื่องของภาษีของทรัมป์ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อทิศทางการส่งออกของเราในช่วงครึ่งปีหลังค่ะ คุณวิสิทธิ์ลิ้มลือชาค่ะท่านรองประธานหอการค้าไทยและนายกสมาคมการค้าอาหารอนาคตไทยพูดถึงการส่งออกครึ่งปีแรกขยายตัวได้สูงถึงร้อยละ 15 แต่ครึ่งปีหลังอาจจะหดตัวลงอย่างมากแล้วทำให้ภาพรวมปีนี้อาจติดลบหรือใกล้ศูนย์แม้ช่วงครึ่งปีแรกเราทำผลงานได้ดีอัตราภาษีนำเข้าสหรัฐค่ะจะเป็นข้อปัจจัยสำคัญกดดันรุนแรงต่อการส่งออกของไทยรวมถึงภาวะเศรษฐกิจโลกที่เปราะบางถึงแม้ว่าตลาดบางส่วนฟื้นตัวแต่ภาพรวมเผชิญความเสี่ยงจากภาวะดอกเบี้ยสูงหนี้ภาคครัวเรือนและการชะลอตัวของทั้งฝั่งจีนและก็ยุโรปยังมีความผันผวนและการแข็งค่าของค่าเงินบาทค่ะส่งผลกระทบต่อต้นทุนสินค้าไทยเมื่อเทียบกับประเทศคู่แข่งที่ค่าเงินเขาอ่อนกว่าโดยเฉพาะสินค้าโภคภัณฑ์ที่เรามีการแข่งขันด้านราคาส่วนปัจจัยบวกครึ่งปีหลังค่ะมีอะไรเข้ามาส่งผลขับเคลื่อนไหมนะคะปัจจัยสนับสนุนชั่วคราวค่ะจากการเร่งส่งออกล่วงหน้าระยะสั้นช่วงที่ยังไม่มีความแน่นอนในรายละเอียดของอัตราภาษีนำเข้าของสหรัฐยังมีแรงส่งต่อเนื่องนะคะจากการส่งออกกลุ่มสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะมาจากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจบางประเทศแล้วก็ทำให้กำลังซื้อนั้นเพิ่มขึ้นและการขยายตัวต่อเนื่องของการส่งออกสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมเกษตรสำคัญอย่างผลไม้มันสำปะหลังน้ำตาลทรายจากคำสั่งซื้อที่มั่นคงโดยเฉพาะตลาดจีนและตลาดตะวันออกกลาง ทางด้านของสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยค่ะคุณเจริญแก้วสุขใสนะคะท่านประธานกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารเครื่องดื่มสภาอุตสาหกรรมพูดถึงการส่งออกอาหารช่วงครึ่งหลังของปีนี้น่ากังวลค่ะหลังจากมีการส่งสัญญาณภาษีนำเข้าสหรัฐอาจกระทบอย่างรุนแรงต่อขีดความสามารถในการแข่งขันถ้าหากว่าไทยได้อัตราภาษีสูงกว่าคู่แข่งสำคัญอย่างเวียดนามและอินโดนีเซียปัจจุบัน2ประเทศประกาศอัตราภาษีเรียบร้อยแล้วและส่งผลกระทบอย่างหนักต่อผู้ประกอบการไทยถ้าหากไทยยังโดนเก็บภาษีสูงผู้ประกอบการรายใหญ่ยังพอปรับตัวได้ด้วยการลดกำลังการผลิตมองหาตลาดใหม่ๆทั้งจากจีนตะวันออกกลางเอเชียกลางออสเตรเลียนิวซีแลนด์แต่การหาตลาดใหม่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้เวลานานกว่า1ปีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN 16 ค่ะคุณจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดคลิปวิดีโอและอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ